สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนค่ะ พบกับ Baantiwa อีกเช่นเคยค่ะ วันนี้จะชวนเพื่อนๆมาทำเค้กกล้วยน้ำว้ากะทิกันค่ะ สูตรนี้นะคะไม่ต้องใช้เตาอบค่ะ เราจะใช้การนึ่งแทนการอบนะคะ และจะปรับเปลี่ยนจากสูตรที่เคยทำมา ซึ่งแต่เดิมจะใช้นมสดและไข่ค่ะ ส่วนสูตรนี้เราจะปรับมาเป็นกะทินะคะ เจสามารถทานได้เลยค่ะ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ เริ่มจากนะคะเราใช้กะทิ หนึ่งร้อย กรัม นะคะ เทลงไปในชามผสมก่อนเลยค่ะ จากนั้นนะคะก็ใช้น้ำมันพืชค่ะ วันนี้ใช้น้ำมันรำข้าวนะคะ ยี่สิบห้า กรัม เทลงไปในส่วนผสมเลยนะคะ ใช้มะนาวค่ะ มะนาวหนึ่งซี่ค่ะ หรือน้ำมะนาวหนึ่งช้อนชา บีบลงไปในส่วนผสมเลยนะคะ จากนั้นก็เติมน้ำตาลค่ะ วันนี้ใช้น้ำตาลทราย แปดสิบ กรัม ความหวานกำลังพอดีเลยค่ะ สามารถปรับเปลี่ยนลดได้หรือเพิ่มได้เลยนะคะ ตามความชอบเลย เติมเกลือลงไปนิดหน่อยนะคะ เศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชาค่ะ หรือแค่หยิบมือค่ะ จะทำให้กลมกล่อมมากขึ้นค่ะ จากนั้นก็ตีส่วนผสมให้เข้ากันดีนะคะ เมื่อตีส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะคะ ก็ใส่กล้วยน้ำว้าบดละเอียดค่ะ หนึ่งร้อย กรัม กล้วยน้ำว้านะคะ ถ้าเราต้องการให้สีเขาเข้มนะคะ เราก็บดเขาทิ้งไว้ให้โดนอากาศนะคะ สีเขาก็จะเข้มขึ้นเองค่ะ กล้วยที่นำมาทำในวันนี้นะคะ กี้บดทิ้งไว้นะคะ แช่ในตู้เย็นไว้แล้วนะคะ หนึ่งคืนค่ะ สีก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ จากนั้นก็คนส่วนผสมให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งค่ะ เมื่อส่วนผสมของกล้วยเข้ากันดีแล้วนะคะ แล้วก็เตรียมร่อนแป้งค่ะ วันนี้จะใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์ หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัมค่ะ รวมกับผงฟู หนึ่งช้อนชานะคะ และก็เบกกิ้งโซดาครึ่งช้อนชาค่ะ สูตรนี้เป็นสูตรเล็กๆนะคะ เราก็ร่อนแป้งลงไปครั้งเดียวเลยค่ะ ไม่ต้องแบ่งแป้งนะคะ จากนั้นนะคะก็คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ เราจะใช้ตะกร้อมือนะคะ คนส่วนผสมของแป้งและของเหลวให้เข้ากันนะคะ จนเขาไม่เหลือฝุ่นแป้งเลยค่ะ ในขั้นตอนนี้นะคะ ให้เพื่อนๆนะคะ ดูว่าส่วนผสมของเรานะคะ ข้นไปหรือเหลวไปนะคะ ถ้าข้นไป เราก็เติมกะทิเข้าไปได้ค่ะ หรือว่าเหลวไปก็ เพิ่มแป้งสาลีอเนกประสงค์เข้าไปนะคะ ความข้นก็จะประมาณนี้นะคะ แบบนี้ใช้ได้แล้วค่ะ จากนั้นเราก็พักแป้งไว้สักครู่นะคะ ให้เขาคลายตัวดีค่ะ แต่วันนี้เวลาน้อยนะคะ ก็เลยไม่ได้พัก ก็จะเตรียม ถ้วยนะคะสำหรับนึ่งเลยค่ะ วันนี้จะใช้ถ้วยจีบอลูมิเนียมนะคะ รองด้วยถ้วยกระดาษค่ะ จากนั้นเราก็นำส่วนผสมของแป้งนะคะ ค่อยๆหยอดลงไปในถ้วยค่ะ เราจะใช้ช้อนนะคะ ตักหยอดแบบนี้ หรือว่าจะใช้ที่ตักไอศกรีม หรือว่าใช้ถุงบีบได้ค่ะ แล้วแต่เพื่อนๆสะดวกเลยนะคะ สะดวกแบบไหนใช้แบบนั้นค่ะ เราจะไม่ตักส่วนผสมให้เต็มถ้วยมากนะคะ เราจะเหลือขอบถ้วยไว้นิดนึงค่ะ เวลานึ่งสุกเขาก็จะฟูขึ้นมาอีกสองเท่าค่ะ วันนี้กี้จะตักเกือบเต็มถ้วยนะคะ จะเหลือขอบขาวไว้นิดนึงค่ะ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูผลลัพธ์กันว่าเวลาฟูเขาจะฟูขึ้นมากขนาดไหนค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จัดถ้วยขนมของเราลงไปในซึ้งค่ะ ระหว่างนี้เราก็ต้มน้ำไว้รอเลยนะคะ รอให้น้ำเดือดค่ะ เตรียมนึ่งกันเลยค่ะ ตอนนี้น้ำเดือดแล้วนะคะ นำขึ้นตั้งหม้อเลยค่ะ เราจะใช้เวลานึ่งนะคะ วันนี้จะใช้เวลา สิบห้า นาทีค่ะ เนื่องจากว่ามีเวลาน้อยนะคะ เราจะใช้ไฟนะคะแรงในระยะแรกนะคะ จากนั้นเราก็ผ่อนมาเป็นไฟกลางค่ะ ปิดฝาไว้นะคะ ตลอดระยะเวลาการนึ่งค่ะ เดี๋ยวมาดูผลลัพธ์กันค่ะ ตอนนี้ผ่านไป สิบ นาทีนะคะ เขาก็จะฟูขึ้นแบบนี้ค่ะ ตอนนี้ครบเวลา สิบห้า นาทีแล้วนะคะ เปิดฝาได้ค่ะ เปิดให้เร็วเลยนะคะ เดี๋ยวน้ำหยดลงไปค่ะ ฟูสวยทุกถ้วยเลยค่ะ ยกลงจากหม้อนะคะ จากนั้นก็ นำขึ้นพักบนตะแกรงค่ะ พักให้เขาคลายร้อนสักครู่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวเรามาดูผลลัพธ์ค่ะ ว่าเนื้อจะนุ่มขนาดไหน ตอนนี้เค้กของเรายังร้อนอยู่เลยนะคะ เนื้อเขานุ่มมากเลยค่ะ หอมกล้วยแล้วก็หอมกะทิมากเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เค้กกล้วยน้ำว้ากะทิสูตรนึ่งค่ะ เพื่อนๆลองทำดูนะคะ ไม่ยากเลย ทำได้เองง่ายๆที่บ้านค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมนะคะ ถ้าชอบนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ Baantiwa นะคะ ได้ทำคลิปใหม่ๆนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวไปทำงานก่อนนะคะ จะได้นำขนมไปฝากเพื่อนๆที่ทำงานค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ